สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันมานะคะ โอเค นักเรียนเก่งกันมากเลยทำถูกนะคะ เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้น เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ใช้โปรแกรม code.org นะมาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะคะ นี่ตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ แต่การสมัครเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอน แต่ว่าถ้าอยู่ในห้องคอมเนี่ยโน้ตบุ๊กของโรงเรียนหรือว่า PC ของโรงเรียนเนี่ยคุณครูได้สมัครไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็เข้าโปรแกรมแล้วก็เล่นได้เลยนะคะ โดยเขาบอกว่าคุณช่วยนะคะ คุณช่วยให้ฉันขยับไปทางทิศตะวันตก เพื่อไปหาเจ้าหมูได้ไหมภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะนี่จะเป็นแบบ Angry Bird Angry Bird บอกว่าคุณช่วยให้ฉันขยับไปทางทิศตะวันตก เพื่อไปหาเจ้าหมูได้ไหมนักเรียนสังเกตนะ N นะคะ ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศใต้นะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ย่อตัว N ตัว H ตัว E ตัว W หรือที่เราเคยเรียนมาแล้วมันจะเป็นบัตรคำสั่งไงคะ ขึ้นบนลงล่างเดินซ้ายเดินขวาประมาณนั้นนะคะ ก็คล้ายๆกับโปรแกรม Scratch อะค่ะ เราต้องใส่คำว่าเมื่อเรียกใช้งานใช่ไหม เมื่อเรียกใช้งานหรือว่าเริ่มต้นถูกไหม Angry Bird เขาบอกว่าพาไปหาหมูเขียวใช่ไหม พาไปหาหมูเขียวนักเรียนได้คอลัมน์กับได้แถวแล้วใช่ไหมโดยการตีตารางคร่าวๆใช่ไหมคะ อาจจะตีในใจก็ได้เนาะ เพราะเราไม่สามารถตีเส้นได้ใช่ไหม ก็ต้องเดินไปทางไหน เดินไปทางซ้ายลูกศรไปทางซ้าย กดแช่เอาไว้แล้วก็ลากขึ้นไปคล้ายๆกับ Scratch เลยนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งไหมอีกครั้งหนึ่ง ต้องเดินกี่ครั้งอ่ะ 1 2 ลองดูซิถูกต้องหรือเปล่า เรากดเริ่มถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าเล่นต่อไหม เล่นต่อไหมเล่นต่อ เขาบอกว่าพาฉัน นี่โจทย์เห็นไหม พาฉันไปทางทิศตะวันออก เพื่อไปจัดการเจ้าหมูตัวนั้นแสดงว่าหมูตัวนี้ต้องเป็นตัวร้ายถูกไหม Angry Bird ต้องจัดการ ใช่ไหมก็ต้องเดินไปทางขวาถูกไหมคะ เดินไปทางขวา เดินไปทางขวากี่ครั้ง 2 ครั้งกดเริ่มปฏิบัติถูกต้องเล่นต่อ นี่นะคะเป็นแค่เพียงตัวอย่างนะ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียน มีซอมบี้ให้เลือกด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะไปเลือกหัวข้อซอมบี้ให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดโปรแกรมให้นักเรียนดูนะคะว่าวันเปิดเรียนนะคะ เราจะได้ใช้โปรแกรมนี้กันนะ โปรแกรม code.org นะคะ จะมีเขาจะเรียกอะไรอ่ะ จะมีหลายช่วงอายุนะคะ นี่เขาบอกว่าคุณครับ ฉันซอมบี้ต้องการไปหาทานตะวัน จะคล้ายๆกับโปรแกรม Scratch เลยเนาะ กดเริ่มต้นนะคะ แล้วนักเรียนแบ่งคอลัมน์กับแบ่งแถวนะ นักเรียนแบ่งคอลัมน์กับแบ่งแถวเองให้รู้ในใจอะนะ นี่เห็นไหมช่องเล็กๆ นักเรียนสังเกตเห็นได้นะ ช่องสังเกตได้นะคะ ไปทางไหนเอ่ย ไปทางไหนเอ่ยนะคะ เอาเมาส์ ปากกาครูเปรียบเสมือนเมาส์นะคะ คลิกนะคะ แล้วลากกดเมาส์ค้างไว้แล้วลาก ไปข้างหน้ากี่ครั้ง นักเรียนต้องวางแผนก่อนนะ ไม่ใช่ว่ามาทำแบบครูอย่างนี้นะ ไม่ได้นะ เอาลบ เราต้องวางแผนก่อนไปข้างหน้ากี่ครั้ง 1 2 3 ใช่ไหม1 2 3 ถูกต้องไหม1 2 3เริ่ม ดูซิถูกไหมอ้าวถูกต้องด้วย ไปต่อไป ข้อที่2เขาบอกว่าโจทย์บอกเลยนะ พาเจ้าซอมบี้ไปหาดอกทานตะวัน แต่อยู่ให้ห่างจากเจ้าซอมบี้ไว้ อ๋อ ไปหาทานตะวันนะ เจ้าจอมเขมือบเอ้าคุณครูอ่านผิด อ่านใหม่อ่านใหม่โจทย์บอกว่าคำแนะนำพาเจ้าซอมบี้ไปหาดอกทานตะวัน แต่อยู่ให้ห่างจากเจ้าจอมเขมือบไว้ นี่จอมเขมือบอยู่นี่ กัดเอาเลยนะกลืนเข้าไปเลยนะมาดูนะคะ เราจะต้องเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง เดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง แล้วก็หันซ้ายหรือหันขวาลองดูนะ ลองดูหันซ้ายนะ แล้วก็เดินตรงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็หันขวา เดินตรงไป ลองดูซิถูกไหมถูกต้อง อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เป็นเพียงตัวอย่างที่นักเรียนจะต้องได้ปฏิบัติ ที่นักเรียนได้ปฏิบัตินะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะจับเวลาคุณครูมีกฎกติกานะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เวลาที่เราได้ไปเรียนวิชาวิทยาการคำนวณที่ห้องปฏิบัติการห้องคอมพิวเตอร์นะคะ เรียนเนื้อหาต่อไปเลยนะคะ การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม การตรวจสอบข้อผิดพลาดของการทำงานนะคะ นักเรียนจะดูบัตรคำสั่งหรือชุดคำสั่งนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ การตรวจสอบคำสั่งขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม เมื่อเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ถ้าผลลัพธ์ไม่เป็นไปตาม ต้องการแสดงว่าเกิดข้อผิดพลาดคำสั่งจะแจ้งเตือนข้อผิดพลาดนั้น พร้อมแนะนำวิธีการแก้ไข มาดูนะคะ ตัวอย่าง การตรวจสอบการทำงานของโปรแกรม การต้องการเขียนให้ซอมบี้ไปหาทานตะวัน โดยใช้กล่องคำสั่งทำงานดังนี้ กล่องคำสั่งนี่ค่ะ กล่องคำสั่งพวกนี้เขาเรียกว่ากล่องคำสั่ง เนี่ยค่ะ พวกนี้เขาเรียกว่ากล่องคำสั่ง แล้วเราจะต้องให้เดินทำซ้ำกี่ครั้ง ถ้าผิดมันจะบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดนะ แล้วก็ไม่ใช่ซะทีเดียว ลองใช้บล็อกอื่นที่คุณยังไม่ได้ใช้ดู เหมือนเมื่อกี้อะค่ะ เหมือนโจทย์ของคุณครูที่คุณครูทำเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีไปเรื่อยๆ จนถึงข้อที่ 12 นะคะ นี่กดเริ่มเล่นใหม่ นี่เห็นไหมกดเริ่มเล่นใหม่นะคะ หรือการตั้งค่าใหม่นักเรียนจำได้นะเมื่อกี้นะ มาดู เดี๋ยวเราจะได้ปฏิบัติกัน เห็นไหมเมื่อกี้ เห็นไหมคะ คุณทำปริศนาที่ 6 ได้สำเร็จ คือมี 12 ข้อไงเมื่อกี้อะนะคะแล้วก็วางชุดคำสั่งใหม่ นักเรียนก็ต้องคิดวิเคราะห์วางชุดคำสั่งใหม่เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะ มาดูการตรวจสอบข้อผิดพลาด โดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ การใช้แนวคิดเชิงคำนวณคือเรื่องการแบ่งแยกส่วนของปัญหา นักเรียนจำเรื่องแยกลูกอมในถาดได้ไหมจำแยกลูกอมในถาดได้นะ ไม่ต้องย้อนกลับไปนะ ว่าเราต้องแบ่งเป็นสีก่อนใช่ไหมคะแต่ละขั้นตอนทำอย่างไร โดยแยกคำสั่งออกเป็นคำสั่งย่อยๆ ทีละคำสั่ง เพื่อให้ทราบข้อผิดพลาด และง่ายต่อการแก้ข้อผิดพลาดนั้น ฟังแล้วอาจจะงงเนาะเรามาดูกันนะคะ กิ่งต้องการเขียนโปรแกรม สั่งให้นกแดงไปหาหมูเขียว โดยใช้กล่องคำสั่งทำงานโดยใช้กล่องคำสั่งทำงาน นี่กล่องคำสั่งนะคะ หรือบ้าบัตรคำสั่งอะลูกนะคะ กล่องคำสั่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือบัตรคำสั่ง นักเรียนอย่าลืมนะ นักเรียนอย่าลืมแบ่งแถวแบ่งคอลัมน์ด้วยนะ ให้แบ่งในใจก็ได้นะคะ เมื่อเดินไปข้างหน้ากี่ครั้ง 3 ครั้ง เดินไปข้างหน้า 3 ครั้ง 1 2 3นี่คุณครูแบ่งให้1 2 3 หันซ้าย หันซ้าย นี่เดินไปข้างหน้าแล้วหันซ้าย เดินมาข้างหน้าอีก5ครั้ง เดินไปข้างหน้าอีก5ครั้ง 1 2 3 4 5 นักเรียนว่าสำเร็จไหม นักเรียนคิดว่าสำเร็จไหม อ้าว ไม่สำเร็จ อ๋อ พอเดินมาข้างหน้าปุ๊บ แล้วหันซ้ายเลย จริงๆมันต้องเดิน4ครั้ง เห็นไหม เดินมาข้างหน้าเสร็จปุ๊บ แล้วเขาบอกว่าหันซ้ายเลย เห็นไหม หันซ้ายเลย มันก็ชนกล่องไง ใช่ไหมคะ มันก็ชนกล่อง เอามาดูใหม่ มาดูใหม่ มาดูใหม่ มาดูใหม่นะ คุณครูทำให้เห็นทั้งผิดและถูกนะคะ จงใจและตั้งใจเพื่อที่ให้นักเรียนได้รู้ นะคะ แล้วให้นักเรียนดูในหนังสือเรียนด้วยนะคะ นักเรียนดูนะ เขาบอกว่าเดินมาข้างหน้า3ครั้ง แล้วก็หันซ้าย หันตรงนี้เลย หยุดแล้วก็หันเลย มันก็ชนถูกไหม ใช่ไหมคะ ดูคำอธิบายสิ มาดูคำอธิบายสิคำสั่งเดินมาข้างหน้า5ครั้งนี้ถูก คำสั่งตรงนี้แสดงว่าต้องเดิน4ครั้งถูกไหม ลองมาดูสิ เลื่อนลงไปข้างล่างอีกสิ4ครั้งใช่ไหม ใช่ไหม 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 ถูกต้องเลื่อนมาข้างหน้า4ครั้ง มาดูแบบฝึกหัดค่ะทีนี้ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าให้พานกแดงไปหาหมูเขียว นี่โจทย์คำสั่งนี้ผิด ข้อนี้ผิด แล้วเราต้องเขียนยังไง เมื่อกี้คุณครูบอกว่าเดินยังไงนะ แล้วหันยังไงนะ นะคะ มาดูข้อต่อมาค่ะ มาดูข้อต่อมาค่ะ เหมือนกันเลย นะคะ แบ่งคอลัมน์แบ่งแถวด้วยนะคะ มาดูซอมบี้อีก ซอมบี้ มันจะอยู่ในข้อไหน 1 ข้อ 1 มันจะมีอยู่ 12 ข้อ แต่ไม่ทราบว่าเป็นข้อไหน เดี๋ยวเราค่อยมาทดลองทำกันนะ ส่วนเรื่อง Angry Bird นี้ก็มีเหมือนกัน มีทั้งหมด 12 ข้อเหมือนกัน นะคะ จริงๆแล้วนักเรียนจะต้องได้ปฏิบัติ แล้วนักเรียนก็ต้องจดลงในหนังสือ แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ ของโควิด-19 โควิด-19 นะคะ ก็ให้นักเรียนเรียนรู้เนื้อหาไปก่อน แล้วเดี๋ยววันที่สถานการณ์ดีขึ้นเราค่อยมาเรียนกันนะคะ มาดูต่อค่ะ มาดูต่อไม่เยอะเนาะ ไม่เยอะเนาะข้อ2เองนะคะ อ้าวจบแล้ว ทีนี้ก็จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำ แบบฝึกนะคะทำแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายหน่วย นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งกันมานะคะ อย่าลืมส่งกันมานักเรียนดูบัตรคำสั่งด้วยนี่สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรดูดีๆนะลูกนะ นะคะ ชุดคำสั่งบัตรคำสั่งนะคะ ข้อที่ตอนที่2ตอนที่2ถูกไหม นะคะ ถ้าถูกหนูก็กาถูกหนูไม่ต้องเขียนคำอธิบาย แต่ถ้าผิดหนูก็กาผิดแล้วเขียนคำอธิบายให้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนี้ถูกคำสั่งนี้ถูก ก็ไม่ต้องเขียนคำอธิบาย แต่ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนี้ผิดนักเรียนก็เขียนคำอธิบายแก้คำสั่งใหม่ให้คุณครูด้วย เขาไม่ได้คำอธิบายนะขออภัยด้วยนะคะ เขาเรียกว่าชุดคำสั่งใหม่ เขียนชุดคำสั่งใหม่มาให้คุณครูนะคะ ข้อที่2เหมือนกัน นะคะ ข้อที่2เหมือนกันโดย มาดูข้อที่2นะคะ มาดูข้อที่2ในตอนที่2นะคะเขาบอกว่าโดยแก้ไขชุดคำสั่งเดิมนะคะ ให้ถูกต้อง คุณครูมีชุดคำสั่งมาให้แล้ว ให้นักเรียนจดลงในหนังสือเรียนได้เลยนะ และนักเรียนมาแก้ตรงส่วนนี้ มาใส่ให้ถูกต้อง นะคะ มาใส่ตรงในส่วนนี้ให้ถูกต้อง นะคะว่าทำซ้ำกี่ครั้ง ไปข้างหน้า หันซ้ายหันขวานะ ดูดีๆนะคะ ดูตามขั้นตอนนะคะลูกสำหรับวันนี้ เดี๋ยวสิ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ตรวจในเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวคุณครูจะนัดให้มาส่งหนังสือเรียนและใบงานนะคะ สำหรับวันนี้หมดชั่วโมงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ